ก็รูนที่ควรจะเลือกเนี่ยผมแนะนำนะ มันมีสามอันที่สวยๆนะครับผม แต่ดีสุดอะบิวนะ สวัสดีเพื่อนชาว Summoners War ครับยินดีต้อนรับสู่ Petechee Channel นะครับผม ก็วันนี้เราจะมาลงหลุมมิติใหม่นะครับ ก็หลุมมิติของลูเมนะผม ก็อันนี้ผมยืม ไอ ดีพี่สาวมา ไอ ดีคิราลานะครับ พอดี ไอ ดีผมเนี่ยวันนั้นอัดแล้วเสียงมัน delay ก็เลยมาอัดใหม่กันนะครับ โอ้โห คลิปเดิมนะครับ แต่ทำไมต้องอัดถึงสองรอบ โอเค เราไปหลุมมิติกันเลยนะครับ ก็เหลือ สิบสาม วันนั้นนะครับเพื่อนๆคนไหนยังไม่ผ่านเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะครับ ผ่านแน่นอนครับผม โอเค ทีมที่ผมจะใช้เนี่ยเดี๋ยวปรับใหม่แป๊บนึง ก็หลุมมิติเนี่ยจะก็ผลรวมของดาวเนี่ยห้ามเกิน ยี่สิบ ดาวนะผม ก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็นอ่าเป็นโจ๊กลมดีกว่านะ เอาไปห้ามฮิวนะผม อ่าก็ตัวนี้แล้วกัน อ่าหนูมืด แล้วอีกตัวหนึ่ง ถ้าจะไม่ผิดนี่น่าจะเป็น อินุแสงนะครับ เอาไว้ฮิวนะผม เน้น safe safe นะ โอเค ทีมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไป เราไปลุยกันนะครับ ว่ารอบเดียวเราจะผ่านหรือไม่นะครับ ผมว่าต้องรอบเดียวแล้วแหละ มาก็ turn แรกห้องแรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ รีบฆ่าฟีนิกซ์แสงก่อน เพราะฟีนิกซ์แสงเนี่ยเป็นตัวที่อันตรายมากๆนะครับหลบ buff ได้และ damage ค่อนข้างแรง แถมเปิดเกราะแตกได้ด้วยนะครับ โอเค โจ๊กปลานะครับผม ไม่ตายเลย ใส่ rune ไม่ได้ โจ๊ก โอเค ดีจังเลยฟานนะครับผม ตีไป โอเค สวยงามนะครับผม มา ห้องสองเนี่ย ก็บอสตัวขวาเนี่ยจะอึดกว่านะครับ ก็ตัว damage หลักๆเนี่ยควรตีฝั่งขวา แล้วแวมไฟเนี่ยควรตีฝั่งซ้ายคนเดียวนะครับ เพราะฝั่งซ้ายเนี่ยจะบางกว่านะครับผม ก็ trick ห้องเนี่ยก็คือจะข้ามห้องผ่านห้องนี้ไปได้เนี่ยจะต้องใช้ damage หมู่ ซึ่งต้องทำให้สองตัวเนี่ยตายพร้อมกันนะครับงั้นถ้าตัวใดตัวหนึ่งไม่ตายเนี่ย ตัวนั้นก็จะชกเพื่อนขึ้นมานะครับผม แล้วก็อย่าเพิ่งกางปีกนะครับ ควรจะเก็บปีกไว้ตอนที่เขาจะปล่อยพลังขึ้นห้วงมิตินะครับ ก็เปิดเกาะให้ครบก่อน ไม่ติด slow ไว้ ไม่ติด ก็โดนพิษไปก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า เนี่ยเขา buff มาแล้ว โอเค เปิดให้ครบ ตอนนี้เราละเปิดได้เลยนะ ปีกได้เลย แล้วก็ตีตัวนี้ไป แล้วก็ตีตัวนี้ เอ้า เออ ผมต้องใช้นูมืดนี่หว่า เออ นูไฟก็เหมือนกันครับ จริงๆผมว่านูมืดมันจะดีตรงที่ว่านูไฟเนี่ยมันชอบข่วนรัวๆเว้ย แล้วพาเราแพ้ได้นะครับ เอ็กทำไมเนี่ยหลุดปีก นี่ครับ สวยงาม ตีไป เนี่ยมันจะข่วนรัวๆเนี่ย เราจะเป็นปัญหาได้นะครับ โอเค เราจะเลี้ยงเลือดฝั่งซ้ายให้มาใกล้ๆกันนะครับ นี่ไงเกือบแตก เบาเบา โอเค จะหาโอกาสปาได้แล้วครับ อันเนี้ยเลือดอ่ะมันตีไปตัวไหนก็ตายนะครับ ก็ควรกด skill สองนะครับ มันจะมันจะไม่เข้านะครับผม ก็เป็น trick อีกอย่างหนึ่งโอเค สวย โอเค มีปีกนะครับ วันนั้นเว้ยผมอัดคลิปแบบแพ้ห้องนี้ไปสามรอบนะครับ เพราะไม่มีปีก แตก เจอขวนเปิดเกาะนะครับ อินุมืดขวนแตกแล้วผม อย่างโหดอะ โอเค ก็ถึงห้องบอสแล้วนะครับ บอสเนี่ยจะมีเสาซ้ายเนี่ย ถอน buff เสาขวาล้าง buff เรานะครับ ก็กะดีๆนะครับ ตอนการปีกเนี่ย ก็ turn แรกเนี่ยยังไม่ต้องรีบปีกนะ เพราะว่าโจมบอสเนี่ยโดนโจมตีครบ สิบห้าฮิตเนี่ย จะสวนกลับด้วยปล่อยพลังคลื่นมา สาม ครั้ง ทั้งเปิดเกาะแล้วก็ branding นะครับ คือถ้าไม่มีปีกอยู่เนี่ยอันตรายมากครับ เปิดเกาะก่อน ฟึบ อ่า ตีไป ก็ล้างสักตัวหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ตีไปเลย ก็ดูฮิตดีๆนะ โอเค บอสดูด buff นะครับ แต่เราไม่มี buff ให้ดูดนะครับผมเนี่ย ก็เลยอย่าเพิ่งกาง buff นะครับ เปิดเกาะก่อน โอเคให้คือเมื่อกี้ถ้าผมเร่งไปเนี่ยมันจะโดนลบ buff นะครับ เลยไม่ได้เร่งนะครับ โอเค ตอนนี้ถึงเธอเนี่ยก็ ล้างตัว damage ไปเลยนะ โอเค อินุข่วนอย่างรัวสวยจบนะครับ phase แรก อ่ะโดนตีก่อนเพราะว่าตีครบนะครับ นี่แหละ คือถ้าเราไม่มีปีกเนี่ย เราอาจจะตายได้เลยนะครับ มา ก็มาถึงกับ ห้องเนี่ยเราควรใช้ skill ศาสตร์ของโจนะครับ ก็โจ๊กเนี่ยควรจะเก็บ skill ศาสตร์เนี่ยเอามาไว้ ตอนสู้ในมิตินี้นะครับ โอเคศาสตร์ ผมอยากล้างก่อนนะจริงๆ จริงๆอยากล้างให้อินุก่อนอะ งานหยาบแล้ว Watcher Eye นะครับ รู้สึกว่าจะดูดเลือดหลังจากเราจบ turn นะครับ หลายที่อยู่ เฮ้ย จะตายแล้ว ฮิวก่อนเลย เนี่ยมันจะดูดกี่ทีอะ Watcher Eye อ๋อ Watcher Eye เนี่ย ถ้าเราติดพิษ ติด debuff อยู่เนี่ย เราจะโดนดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเอฟเฟกต์ลดพลัง บนตัวเลยนะครับ ก็ควรใส่วิวให้ครบทุกตัวเนี่ยจะดีมาก เพราะเราจะไม่โดนแปะพิษได้ใน turn แรกๆนะครับ ล้างก่อนเลยครับ ห้ามฮิวไว้ด้วย มันดูดเลือดเรา เอ็กทีนึง ปีกเลย โอ้โอ้ใจเย็นเพื่อน ห้ามฮิวสักทีดิ เออ เมื่อกี้ผมไม่มี buff ก็โดนดูดฮะ ยังไงเนี่ย อ๋อ จะขโมย เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อทุก turn โอ้ถ้ามี buff จะยิ่งโดนดูดแรงมากครับ ก็คือต้องระวังให้ดีนะครับ ควรปีก ควรอย่าให้ติดพิษตอนมาถึงเฟสสองอ่ะ ไม่งั้นจะลำบากมากนะครับ ที่ผมเอาโจ๊กมาแทนโอดินไฟเนี่ย เพราะว่ามีห้ามฮิวนะ มันเอามาช่วยเวลาโดนดูดเลือดนะครับ ค่อนข้างดี โอเค เฟสสองเราน่าจะผ่านละ ก็ถ้าผ่านเฟสสองได้เนี่ย บอกเลยครับ ไม่มีอะไรละ เฟสสามง่ายกว่า โอเค ไม่ยอมตายสักที ก็ skill สองอินุ อินุไฟเนี่ย อย่าใช้ตีบอสนะครับ ใช้ตีบอสเนี่ยจะตีไม่ค่อยเข้า เพราะตีไหล มันพาเพื่อนไปตีมันจะไม่เข้านะครับ มา ฆ่าแวมก่อนละกัน โจ๊กยังไม่ปานะ รอ buff ดาบก่อน โอเค เราควรจะ buff อะไรให้เสร็จก่อนนะครับ ก่อนจะออกจากห้อง โอเค ล้างด้วย เปิดเกาะ อ่า ปาไป สวย โอเค โอเค ถึงห้องบอสละ ถ้าตัวไหนโดน Curse of Rage เนี่ย จะทำให้ตัวนั้นน่ะตีแรงขึ้นมากๆนะครับ แต่ก็จะตายในสอง turn โอเค เนี่ยเห็นว่าตีแรงมากๆนะครับ อ่ะ ฮิวไปเลยแล้วกัน ห้ามฮิว โอเค น่าจะตายแล้ว เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าอินุข่วนสองทีเนี่ย น่าจะตายเลย อ้าว ทีเดียววะ ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่ตัวก่อแตกเราอยู่เนี่ย เราสามารถฆ่าได้แน่นอน เพราะว่าตัวไหนที่เดิน Curse of Rage เนี่ย จะตีแรงมากๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหลุมมิติลูเมในเดือนนี้ ก็เพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรสงสัยเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ก็ rune ที่ควรจะเลือกเนี่ย ผมแนะนำนะ มันมีสามอันที่สวยๆนะครับผม แต่ดีสุดอะบิวนะ วิว แล้วก็แวมไพร์นะครับ แต่ต้องหลบแมนให้ได้ ส่วนวิวเนี่ย ไม่ควรลง crit rate กับต้านทานนะครับ แต่ของผมเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ crit rate กับต้านทานมา แต่ speed ได้สิบเจ็ดก็ยังโอเค แล้วก็ destroy นะ แต่ผมเลือกวิวให้พาวแล้วกัน ไปเลยคีราเอาวิวไป แล้วดูกล่องอื่นดิ ปึ๊บ หุยส้มนะครับ แต่ไม่มีวิวเลย หุย speed สี่ถึงหกโอ้โหทำไมดวงดีจังนาย def ด้วย โอแฟตโอเค สวยนะ ถือว่าเป็นดวงดีอยู่นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหลุมมิติลูเมก็หากเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดถูกใจแล้วก็ Subscribe Channel ของ Petechee นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับข่าวสารการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย